สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ สอง เมษายน สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม คือคำเผยพระวจนะที่ได้สำเร็จแล้วในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ได้บอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดังเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงให้ข้าพเจ้านอนลงในทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้ามายังริมน้ำอันสงบ พระองค์ทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์เดินผ่านหุบเขาเงาแห่งความตาย ข้าพระองค์จะไม่หวาดกลัวความชั่วใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ พระองค์ทรงปกป้องและนำทางข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์สบายใจ พระองค์ทรงจัดเตรียมอาหารสำหรับข้าพระองค์ต่อหน้าศัตรูทั้งหลายของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน จอกของข้าพระองค์เปี่ยมล้นอยู่ แน่ทีเดียวความดีและความรักอันยั่งยืนจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอาศัยอยู่ในพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป ในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ หนึ่งถึงหก เป็นคำเผยพระวจนะ เป็นการบอกล่วงหน้าในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่พระวิญญาณได้บอกไว้ผ่านกษัตริย์ดาวิด ก่อนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริงในอีก หนึ่งพัน ปีต่อมา เมื่อพระเยซูมาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นพระมาสีฮา เป็นพระคริสต์ที่จะมาช่วยเหลือมนุษย์ให้หลุดพ้นออกจากความบาป และคำเผยพระวจนะนี้ก็สำเร็จแล้ว เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ถูกฝังในอุโมงค์ และวันที่สาม พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย ทำให้มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้สามารถคืนดีกับพระเจ้าได้ เป็นของขวัญที่ให้ฟรีๆ เป็นพระคุณที่พระเยซูคริสต์ทำให้สำเร็จแล้ว พระองค์เชื้อเชิญให้มนุษย์ทุกคนเข้ามารับของขวัญนนี้จากพระองค์ มาพึ่งในพระองค์ แทนที่จะพึ่งในการกระทำดีด้วยตัวเอง เมื่อท่านรับคำเชิญจากพระองค์แล้ว จะได้รับการอัศจรรย์บังเกิดใหม่ และเข้าไปอยู่ในสวรรค์ทันทีในโลกวิญญาณ คำว่าข้าพเจ้าไม่ขัดสน ก็คือข้าพเจ้าไม่ขาดแคลนในทางวิญญาณอีกต่อไปแล้ว ข้าพเจ้าเป็นแกะของพระเจ้าแล้ว พระคัมภีร์ใหม่ก็บอกแล้วว่าท่านทั้งหลายเป็นแกะของเรา เมื่อเชื่อในเราแล้ว ท่านก็เป็นแกะที่อยู่ในคอกของเรา ไม่มีใครจะเอาเจ้าออกจากเราได้อีกแล้ว จิตใจที่โหยหาความรอดความดีนั้น ถูกทำให้สมบูรณ์แบบโดยการบังเกิดใหม่แล้ว ท่านจึงไม่ขัดสนทางวิญญาณอีกต่อไป ท่านไม่ต้องแสวงหาอะไรมาช่วยวิญญาณของท่านให้รอดอีกแล้ว ท่านจะสบายใจ ท่านรู้ว่าท่านรอดแล้ว เพราะท่านดีพร้อมแล้วในพระเยซูคริสต์เป็นแกะของพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว อาเมน ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สามถึงเจ็ดได้บอกว่าสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ผู้ได้ประทานพระพรฝ่ายจิตวิญญาณนานับประการในพระคริสต์แก่เราทั้งหลายในสวรรคสถาน พระองค์ได้ทรงเลือกเรา ไว้ในพระคริสต์ตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลก ให้บริสุทธิ์ปราศจากทิฏฐิในสายพระเนตรพระองค์ด้วยความรัก พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าที่จะรับเราเป็นบุตรของพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ตามพระประสงค์อันดีของพระองค์ เพื่อเป็นการสรรเสริญพระคุณสูงส่ง ซึ่งพระองค์ประทานให้เราเปล่าๆอย่างเหลือล้นในพระองค์ผู้ทรงเป็นที่รักของพระเจ้า ในพระเยซูเราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาปตามพระคุณอันอุดมของพระเจ้าแล้ว ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สามถึงสี่ได้บอกว่าสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ด้วยพระเมตตายิ่งใหญ่ พระองค์ทรงให้เราทั้งหลายบังเกิดใหม่ เข้าในความหวังอันยืนยง โดยการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูคริสต์ และได้เป็นทายาทเข้าในมรดกอันไม่มีวันเสื่อมสลาย เน่าเสียหรือเลือนหายไป ซึ่งได้ทรงเตรียมไว้ในสวรรค์แล้วเพื่อพวกท่าน และในพระธรรมสองเปโตรบทที่หนึ่ง ข้อที่สามถึงสี่ได้บอกว่าฤทธิ์อำนาจของพระองค์ได้ประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่เราที่จะดำเนินชีวิตในทางพระเจ้า ผ่านทางการรู้จักพระองค์ ผู้ทรงเรียกเราด้วยพระเกียรติสิริและคุณความดีของพระองค์เอง โดยสิ่งเหล่านี้พระองค์ได้ประทานพระสัญญาอันยิ่งใหญ่และล้ำค่าของพระองค์แก่เรา เพื่อว่าโดยทางพระสัญญาเหล่านี้ พวกท่านจะได้มีส่วนในพระลักษณะของพระเจ้า และพ้นจากความเสื่อมทรามในโลกซึ่งเกิดจากตัณหาชั่ว อาเมน